รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามากันที่ชุมชนบ้านเกาะยาวหรือที่เรียกเป็นภาษามาลายูถิ่นว่าปูเลาปันยังเป็นชุมชนเล็กๆค่ะที่เงียบสงบมีชายหาดที่สวยงามคงความดั้งเดิมและรวมไปถึงมีวิถีชีวิตที่ยังคงความเรียบง่ายค่ะ ชุมชนเกาะยาวนะคะก็เป็นชุมชนหนึ่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลจ๊ะเหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมีลักษณะเป็นเกาะล้อมรอบด้วยแม่น้ำตากใบและทะเลจีนใต้มีปากอ่าวที่บรรจบด้วยแม่น้ำสองสายที่สำคัญของจังหวัดนราธิวาสนั่นก็คือแม่น้ำตากใบและแม่น้ำสวยกะโลกค่ะและรวมไปถึงมีแนวสันทรายที่ทับถมก่อตัวจนกลายเป็นเกาะขั้นระหว่างทะเลและแม่น้ำตากใบโดยมีปากแม่น้ำเชื่อมลงสู่ทะเลและด้วยสภาพภูมิประเทศที่ติดกับทะเลและรวมไปถึงแม่น้ำนะคะทำให้พื้นที่บริเวณเกาะยาวมีทรัพยากรชายฝั่งที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะริมฝั่งแม่น้ำมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ส่งผลให้สัตว์น้ำในบริเวณนี้ยังคงอยู่อย่างมากมายสัตว์น้ำที่ได้จากแม่น้ำและทะเลนะคะก็ทำให้สามารถประกอบอาชีพและรวมไปถึงมีรายได้ค่ะทำให้อาชีพส่วนใหญ่ของชุมชนที่นี่ก็คือการทำประมงพื้นบ้านและการแปรรูปอาหารทะเลและด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติทำให้ชุมชนบ้านเกาะยาวเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ชายแดนภาคใต้ที่ได้รับความนิยมและส่งเสริมให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพี่ส้นค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาในพื้นที่ของชุมชนบ้านเกาะยาวนะคะอยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าค่ะให้กับคนในพื้นที่ของอำเภอตากใบนะคะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพี่ส้นนะคะก็ได้อยู่กับ ผู้ใหญ่โซะนะคะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่โซะค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้ผู้ใหญ่โซะได้พูดถึงนี่เลย เกาะยาวของเราก่อนถือว่ามันมีประวัติศาสตร์ที่มัน มีเรื่องราว
ครับ
อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ ขอสวัสดีนะครับ ครับผมชื่อนายมะยูซุฟสาเลเมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านเกาะยาวตำบลจิเห อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ประวัติศาสตร์ของเกาะยาว เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้หนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
คือเกาะยาวที่ผมได้ถามผู้ใหญ่ ว่าทำไมต้องเรียกเกาะยาวใช่ไหมครับ
เออใช่ ทำไมต้องเรียกเกาะยาว
พวกเลย แบบว่างงๆกันทำไม แต่พูดถึงเกาะยาวมันก็เลยทางผมไปดูสำรวจด้วยด้วยตัวเองว่ามันก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับ
หมายถึงว่าความยาว
จะความยาวครับ
แล้ว แล้วตกลงมันยาวจริง ๆ หรือเปล่าเกาะ
คือท่านได้ผู้ใหญ่เขาได้เล่าว่าแต่ก่อนนั้นมีอยู่ สองผัวเมียนะชายชรานะครับ
ค่ะ
เขาก็เลยพายเรือ พายพายเรือจนกระทั่ง สามีบอกว่าพี่ เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
หยุดที่เกาะ
เอาที่เกาะก่อนนะพอดีคือ
ค่ะ
เรานี่ หิวน้ำก็เลยว่าไม่เป็นไรเราหยุดตรงนี้ก่อนนะ
อือฮึ
สองผัวเมียนั้นก็เลยขึ้นไปเกาะไปบนเกาะยาวเนี่ย
ค่ะ
ไปเอาต้นลูกมะพร้าวมากินนะ
อืม
พอเอาลูกมะพร้าวเสร็จเนี่ยก็เลยบอกว่าพี่เราก็พายเรือต่อเถอะ สองคนนั้นก็ขึ้นเรือก็ พายเรือต่อ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็พายพายพายจนกระทั่งนาน เลยแฟนเขาบอกว่าพี่ทำไมเราพายเรือนานแล้ว
อือ
ทำไม
ยังไม่ถึงสักที <laughs> ค่ะ
ยังไม่ถึงสักที แล้วก็เลยว่าเอาไงอันนี้กว่าเด้เราก็พายต่อ พายพายก็ว่าเอ๊ะเขาว่าหยุดก่อนเถอะเดี๋ยวมันจะค่ำแล้ว
อือฮึ
แก สองคนผัวเมียนั้นก็เลยขึ้นบนเกาะอีกทีหนึ่ง พอมานั่ง ตั้งแคมป์สักพักหนึ่งแกเลยบอกว่าใช่นะ จริงๆในเกาะเป็นชื่อเกาะยาวมันยาวจริงๆ
อืม
กว่าจะไปที่จุดหมายที่เราจะไปมันยาวก็เลยต้องใช้เวลาถึงที่ที
อ๋อ กว่าจะถึงสักที ค่ะ
เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเกาะยาว
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วมันจะมีเสาธงเหมือนกับว่า ถ้าใครมาเนี่ยมันจะเป็นคล้าย ๆ กับเป็นจุดเช็กอินเลยใช่ไหมคะผู้ใหญ่ อันนี้คือมัน
ใช่ครับ
มันมีประวัติศาสตร์ยังไงที่มาเกาะยาวแล้วจะต้องมานี่แหละ
คือคือจุดเด่นตรงนี้
ไม่ เนี่ย
คือแบบทางชุมชนของเกาะยาวนี่ครับมีไอเดียคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงเนาะ ให้เกาะยาวของเราให้ใครๆก็รู้จักเกาะยาว
อืม
ก็เลยว่า รวมกลุ่มของวัยรุ่นอะไรหลายคนนี่ก็เลย
ค่ะ
เอาเอานี้ดีกว่าเราปักเสาตรงที่ชายหาดไหม
อืม
เพื่อที่ว่าคนที่เขามาเที่ยวเกาะยาวจะได้ว่านี่คือเกาะยาว
นี่คือเกาะยาวแล้ว
ยาว
เรามาถึงแล้ว
ใช่แต่คือว่าใครที่มาที่ไม่ถึงที่ที่เสาธง ที่เกาะยาวมาไม่ถึงที่เกาะยาวครับ
มาไม่ถึงใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้ามาอีกอย่างหนึ่งที่ต้องแบบเป็นจุดเช็กอินเลยผู้ใหญ่
ครับ
สะพาน แค่ชื่อก็บอกแล้วสะพานคอยร้อยปีมันมีทั้งสะพานไม้แล้วก็สะพานปูน
อืม ใช่
อันนี้คือเรื่องราวยังไงคะ
<laughs> ใช่ใช่ ครับ เรื่องราวมันก็คือว่าคนเกาะยาวแต่ก่อนนี้ใช้ยานพาหนะใช้เรือ
ใช้เรือ
ข้ามไปที่ตลาดฝั่งโน้นใช่
อาตลาดคือ ก็คือตัว ตัวของตากใบ
ตัวตัวตัวตากใบครับ
อา
เวลาจะซื้อข้าวสารอะไรของที่จำเป็นก็เลยต้องข้ามไปที่ตลาดนะก็ต้องใช้เรือใช้เรือ
ค่ะ อืมใช้เรือใช่ไหมคะ? ค่ะ
แต่ผมจำได้แต่ตั้งแต่ผมเด็กๆนะ
ค่ะ
พ่อเลยพายเรือไปที่ตลาดฝั่งนู้นก็เลยไปเรียนอยู่ฝั่งนู้นไง
ค่ะ
พอตอนกลับก็ในเวลาประมาณสักบ่ายสี่ก็เลยตะโกนบอกพ่อพ่อพ่อมารับหน่อย
อะฮะ
กว่าพ่อจะได้ยินมันก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะรับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็เลยวันมีบริทางอำเภอนี่เขามีงบของเขาไงก็เลย
ค่ะ สร้างสะพาน
สร้างสะพานก็เลยแบบชาวบ้านบอกว่าสร้างสะพานไม้
เป็นสะพานไม้ใช่ไหม? ค่ะ
พอดีหลังจากนั้นก็ชาวบ้านก็รวมมือกันแบบกับของอำเภอได้มาร่วมมือกันสร้างสะพานก็เลยชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าสะพานคอยร้อยปีเพราะอะไรเพราะกว่าจะได้สะพานนั้น
ค่ะ อา อืม
ต้องคอยนานแสนนาน
นานแสนนาน คำว่าคอยร้อยปี
ใช่ครับ
คือคอยสะพานไม้หรือสะพานปูน
คอยสะพานไม้ก่อนครับ
อ๋อ สะพานไม้ก็คือ ร้อย ปีเหมือนกันเหรออ๋อ
ใช่ร้อยปีครับ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะ ถือว่าอย่าง อย่างน้อยก็คือว่าอยากจะบอกว่าเกาะยาว ชุมชนเกาะยาวที่พี่ซ่อนอยู่ ณ ตอนเนี้ย มันเป็นเกาะอยู่จริง ๆ มันจะมีแม่น้ำของ
อืม ใช่
ตากใบใช่ไหมคะคือคั่นอยู่ก็ทีตรงสะพานนั่นแหละที่เราเดินเข้ามา
ตากใบใช่ <clears throat> ใช่ ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนั้นน่ะ มันจะต้องแบบพายเรือไป
ใช่ใช่พายเรือ
ซื้อของที่ตัวของตากใบ
ครับ
แล้วก็พอมีสะพานมา ก็อย่างน้อยก็คือสัญจรได้สะดวกแล้ว
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าสะพานคอยร้อยปี กว่าจะได้สะพานมา แต่ตอนนี้ก็คือสัญจรสะดวกแล้ว จนตอนนี้อยากจะบอกว่าชุมชนบ้านเกาะยาว ชุมชนเกาะยาว หรือว่าชื่อภาษามายูว่ากุลปัญญังใช่ไหมคะ
ใช่ปุระปัญญัง
ก็คือเกาะยาวนั่นเอง
เกาะยาว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใครมาตากใบเนี่ยจะต้องมาแวะมาเที่ยวมาเช็คอิน เพราะเหมือนบรรยากาศตอนนี้จะบอกว่ามีร้านคาเฟ่ก็ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ใช่ไหมคะผู้ใหญ่ขาให้กับชุมชนที่สำคัญอยากจะบอกว่าที่นี่คุณผู้ชมเราเห็นอยู่แล้วว่าเนี่ยมันอยู่แบบติดชายทะเล
ใช่ เป็นกระจายรายได้ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แน่นอนในเรื่องของอาชีพ
ครับประมงใช่ครับ
ประมงเลยใช่ไหมคะผู้ใหญ่คะประมงพื้นบ้านเลยหลักๆเลย
ครับ ใช่หลักๆเลย
และอยากจะกระซิบบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ที่นี่อ่ะมันเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามาตากใบสิ่งหนึ่งที่พี่ซ่อนอยากจะแนะนำก็คือว่าแน่นอนเลยเขารู้จักกันค่ะว่าปลากุเลาเค็มตากใบ
ใช่ <chuckles>
และอยากจะบอกอีกว่า
ครับ
นี่เลยมันมาจากน่านน่านทะเลของเราน่านน้ำทะเลของเราตรงนี้เลยคุณผู้ชม
น่านหน้าน้ำทะเลใช่
มันก็เลยมาเป็นกลายเป็นสินค้าให้กับชุมชนใช่ไหมคะผู้ใหญ่คะเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ได้พูดถึงตรงนี้หน่อยเลยเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นปลากุเลาเค็ม
ใช่ครับ ครับ
อ่ากะปิ
ใช่คือเกาะยาวนี่มีหน้าน้ำอยู่สามสายครับ
ค่ะ
หนึ่งคือน้ำทะเลแล้วก็สองน้ำแม่น้ำตากใบ
อืม
อีกสามแม่น้ำจากสุไหงโกลกครับ
อยู่ตรงไหนแม่น้ำสุไหงโกลก
อยู่ปากอ่าวทางนู้นครับใช่ครับ
โอ้ค่ะ
ก็เลยแม่น้ำสามสายนี่ก็มาผสมกันนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้น้ำทะเลที่บริเวณอำเภอตากใบของเราเป็นน้ำที่สมบูรณ์แล้วก็มีทรัพยากรที่
อุดมสมบูรณ์
สมดุลสมบูรณ์มากครับ
ค่ะ
คือหนึ่งคือหนึ่งจากว่าปลากุเลานะครับ
อืม
เป็นปลาที่ เป็นปลาที่ดีแล้วก็มีรสชาติที่ ดีมากเลยครับอร่อยมากกลมกล่อมของอำเภอ
อร่อยกลมกล่อม เป็นปลาเศรษฐกิจของที่นี่เลยคุณผู้ชม
ของที่นี่เลยใช่ครับ
ค่ะ
ครับ ก็คนในเกาะนี้ ก็จะมีผลิตภัณฑ์หนึ่งปลากุเลาสองก็คือกะปิใช่ก็
ค่ะ อืม
สามคือปลาเค็มครับ
อืม
เนื่องจากว่าอาหารที่นี่มันสดแล้วก็ ในช่วงบดีเขาเรียกว่าเคยนี่เป็น ช่วงฤดูเหมือนกันครับกว่าจะได้มาครับปีละครั้งนึง
อ้อ ก็คือช่วงเดือนไหนผู้ใหญ่
เดือน กุมภาก็มีนาใช่ครับ
อ๋อ ช่วงประมาณต้นปี
ตอนต้นปีใช่ครับ
มันจะมีตัวเคยขึ้นมา
นี่ใช่ครับ
ก็เราก็เอาตรงนั้นแหละมาทำเป็นอาเป็นกะปิเป็นอาชีพ
เอาตอนนั้นใช่มาทำเป็นกะปิเนี่ย กะปิ
เป็นรายได้ให้กับที่นี่
อาชีพ ใช่ครับ
แล้วพอหลังจาก แต่ว่าถ้าปลากุเลานี่มีทั้งปีไหมคะ
ปลากุเลานี้ มันจะห่างประมาณเดือนใกล้ๆกับเดือนธันวา
ไม่มี
ไม่มีพอดีช่วงนั้นมันเป็นช่วงมรสุมไงครับ
อ๋อพอดีเลยพอช่วงมรสุมทางภาคใต้ปุ๊บ
ใช่ใช่
อย่างน้อยพี่น้องก็จะได้มีการพักตรงนี้นิดหนึ่งแล้วเราไปทำอะไรคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
หลังช่วงที่มรสุม
ช่วงนั้นบางคนก็ไปหาไปหาใบจาก
อา
ลอกลอกใบจากช่วงใช่ครับ
เราไปจาก ค่ะ
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งยังได้แล้วสองสามร้อยคิดว่าอย่างน้อยพอที่จะได้ซื้อกับข้าวในในครัวได้ใช่ครับ
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่างน้อยนะคะ เราก็ได้เห็นแล้วค่ะว่าทรัพยากรทางท้องทะเลของชุมชนเกาะยาวอ่ะ นอกจากที่เราจะได้ทรัพยากรในส่วนของท้องทะเลแล้ว บริเวณของแม่น้ำใช่ไหมคะแม่น้ำตากใบเราก็ยังสามารถเอา
ใช่แม่น้ำตากใบใช่
เอ่อ ทรัพยากรตรงนั้นแหละมาประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นจากก็ดี
ใช่
หรือไม่ก็เป็นพวกปลาน้ำกร่อยใช่ไหมคะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง
ใช่ครับ ปลาสบาน้ำกร่อยใช่ครับ
ตรงนั้นก็มี
ใช่
แน่นอนว่าคนที่นี่ หนึ่ง ไม่อด สอง มีอาชีพ แล้วก็มีเป็นรายได้ให้กับที่นี่ อยากจะแนะนำเลยคุณผู้ชมมีโอกาสนะมาเที่ยวเลยค่ะ ในพื้นที่ของชุมชนบ้านเกาะยาว ในพื้นที่ของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสและรวมไปถึงเป็นที่รู้จักกันดีนั่นก็คือปลากุเลาเค็มค่ะ สินค้าที่ราคาไม่เคยตกของดีจังหวัดชายแดนภาคใต้ รสชาติไม่เค็มจัด เนื้อฟู มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ และก็เป็นสินค้า จี ไอ นะคะ จนได้รับขนานนามว่าราชาแห่งปลาเค็ม ที่สำคัญค่ะ เป็นปลากุเลาที่มาจากทะเลตากใบ ทรัพยากรสัตว์น้ำที่สร้างรายได้ดีให้กับประมง ไม่ว่าจะเป็นขายปลากุเลาสด หรือว่าจะทำการแปรรูปเป็นปลากุเลาเค็ม ก็ขายดีไม่แพ้กันค่ะ
เมื่อกี้นะคะที่เราได้ทำใช่ไหมคะค่ะก็คือว่าเราหมักเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปหมักทิ้งไว้ประมาณ
หมัก สองคืน
สองคืนแล้วเอามาตากแบบนี้นี่ถ้าแดดดีๆแบบนี้ช่วงหน้าแบบร้อนๆนี่กี่กี่แดดคะ
ก็ประมาณสองสัปดาห์
สองสัปดาห์เหมือนกับเมื่อกี้ไซส์ใหญ่หน่อยก็
อืม ไซส์ใหญ่ก็สามสัปดาห์
ก็ประมาณเดือนเดือนหนึ่งแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมที่นี่เขามีแบบว่าไซส์แบบน่ารักน่ารักแบบราคาแบบจับต้องได้ด้วยนะ
เดือนหนึ่งอืม อืมได้
อันนี้คือไซส์แบบน่ารักน่ารักนะคะคุณผู้ชมคือที่นี่ไม่ว่าจะจับมาตัวเล็กตัวใหญ่พี่ซ่อนการันตีเลยว่าเอามาทำหมดเลย นี่อันนี้ไซส์อ่า
ไซส์ใหญ่นะคะ
อันนี้ไซส์ใหญ่เดี๋ยวจะให้เทียบเทียบ
อืม
อันนี้
มีหลายไซส์อ่ะ
นี่มีหลายไซส์เห็นไหมไซส์ขนาดนี้ทุกคนซื้อทานได้คือหมายถึงว่าเราอ่ะซื้อรับประทานเองได้เพราะปกติอ่ะมันจะเป็นประโยควลีที่เขาบอกว่าคนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กินแต่ว่าถ้าเรามาที่เกาะยาวเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนซื้อหรือเราจะเป็นคนกินแต่เราก็สามารถซื้อได้แล้วก็กินได้ด้วยนี่นะคะไซส์เนี่ยอยู่ที่ราคาหลักร้อยเองแบบร้อยต้นๆเนี่ยซื้อได้ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะถือว่าเป็นหน่วยงานของทางภาคเอกชนค่ะที่ได้เข้ามาขับเคลื่อนในเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็รวมไปถึงดูแลแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาชุมชนให้มีความยั่งยืนมากขึ้นนะคะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ได้อยู่กับน้องฟ้าค่ะถือว่าเป็นตัวแทนของ ไทยเบฟใช่ไหมคะสวัสดีค่ะน้องฟ้าคะ
บริ ใช่ สวัสดีค่ะพี่ซ่อน
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้น้องฟ้าเนี่ยได้พูดถึง ภาคเอกชนที่เราเป็นตัวแทนที่ได้เข้ามาขับเคลื่อนงานของชุมชนตรงนี้ก่อนนะคะว่าคืออะไร
ค่ะก็บริษัทไทยเบเวอเรจนะคะก็จะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นฝ่ายพัฒนาชุมชนค่ะที่ภายใต้โครงการว่าชุมชนดีมีรอยยิ้มนราธิวาสค่ะที่ช่วยมาขับเคลื่อนชุมชนในด้านเกษตรในด้านท่องเที่ยวแล้วก็ในด้านแปรรูปค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเกาะยาวเป็นหนึ่งเป้าหมายที่เราเข้ามาขับเคลื่อนเนื่องจากว่าชุมชนมีศักยภาพที่ค่อนข้างจะเยอะด้วยบริบทพื้นที่ด้วยศักยภาพของธรรมชาติแล้วก็ผู้นำค่ะทำให้เรามองว่าตรงนี้เราสามารถพัฒนาให้ชุมชนอ่ะ
อืม อืม
ไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนในหลายๆด้านค่ะทั้งด้านของการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้านของผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยเราได้เข้ามาแบบดูแลเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนเกาะยาวเนี่ย
ค่ะ
ถึงปีแล้วยังคะ
ค่ะก็ในในนามไทยเบฟเองอะค่ะเข้ามาขับเคลื่อนอะยังไม่ถึงปีค่ะแต่เราอะจะมีภาคีเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันทั้งภาครัฐค่ะก็จะมีหน่วยงาน ซี บี ที ไอ นะคะก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาทั้งทททเองแล้วก็ มีอาจารย์ก้าวที่เป็นที่ปรึกษาชุมชนเข้ามาขับเคลื่อนงานค่ะ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนอย่างน้อยเราก็ได้เห็นการทำงานบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเอกชนหน่วยงานภาครัฐแล้วก็รวมไปถึงคนในชุมชนเองเพราะถ้าเกิดว่าคนในชุมชนน่ะไม่เห็นพ้องต้องกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนงานของการพัฒนาส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวของชุมชนไปได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะว่าพอเราได้มาเห็นเนี่ยชุมชนเกาะยาวแล้วอะไรเลยที่เป็นแบบจุดประกายนอกเหนือจากที่มันมีทรัพยากรอยู่แล้วแล้วก็รวมไปถึงคนในชุมชนเองเหมือนกับที่น้องฟ้าบอกพี่ซ่อนใช่ไหมคะ
อืม
เราดึงอะไรตรงนี้มาบ้าง
คือ
แต่เดิมคือแต่เดิมเขาเป็นยังไงก่อน
แต่เดิม แต่เดิมอะค่ะ คนที่มาเกาะยาวอะค่ะ ก็จะมีโฟกัสแค่ว่ามีเสาธงที่ต้องมาเช็กอินน่ะค่ะ
อาใช่ใช่
ก็มีแค่นั้น แต่ว่าเขาไม่เคยรู้เลยว่าเกาะยาวอะตั้งเป็นเกาะผืนสุดท้ายของอ่าวไทย
อืม อา
ที่อยู่ระหว่างชายแดนไทยและมาเลเซีย
อืม
แล้วก็ยังมีจุดขายอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแหล่งที่เราสามารถดวง ดูดวงอาทิตย์ขึ้นน่ะค่ะ เป็นที่แรกด้วยแสงแรก
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ด้วย แล้วก็ใน ในธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์น่ะค่ะ หน้าน้ำเราก็จะมีประมงชายฝั่งมีพวกปลากุเลาที่เป็นเอกลักษณ์ของตากใบค่ะ
อืม
แล้วก็มีพวกเคยที่นำมาทำเป็นกะปิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีศักยภาพชุมชนเยอะที่เราสามารถจะพัฒนาต่อไปให้มันเกิดรายได้ต่อชุมชนนี้อะค่ะ
ค่ะก็ถือว่าคุณผู้ชมค่ะถ้ามาเที่ยวในพื้นที่ของเกาะยาวหนึ่งเราจะได้แบบท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วยเหมือนน้องฟ้าบอกก็ถือว่ามีความสำคัญประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่ากับพี่น้องในพื้นที่ของตากใบที่สำคัญจะมาท่องเที่ยวแบบเชิงแบบธรรมชาติก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้
เพราะว่าถ้าสังเกตนะคะเกาะยาวเนี่ยก็คือจะติดเลยติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเรามีน่านน้ำที่อุดมสมบูรณ์เหมือนที่น้องฟ้าบอก และนอกเหนือจากนั้นเราก็มาเที่ยวแบบเชิงเกษตรก็ได้ใช่ไหมคะก็คือว่ามาครบจบในที่เดียวในพื้นที่ของชุมชนเกาะยาวแห่งนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
การพัฒนาชุมชนค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในเรื่องของแนวคิดการพัฒนาแบบยั่งยืนด้วยความเชื่อมั่นว่าการสร้างสรรค์และการแบ่งปันคุณค่าจากการเติบโตคือรากฐานที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนโดยการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสร้างพื้นที่ต้นแบบให้มีการสนับสนุนระหว่างชุมชนที่เข้มแข็งกับภาคธุรกิจโดยมีเป้าหมายนั่นก็คือต้องการสร้างชุมชนต้นแบบในด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม สร้างเครือข่ายพันธมิตรเพื่อร่วมกันพัฒนา เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนค่ะ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจ ที่สำคัญนะคะ ต้องยกระดับชุมชนให้เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม สร้างเศรษฐกิจระดับชุมชน ซึ่งชุมชนบ้านเกาะยาวค่ะ เป็นชุมชนที่มีความพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคคล ด้านทรัพยากร และรวมไปถึงความร่วมมือของทุกคน ทำให้ชุมชนบ้านเกาะยาว เป็นชุมชนท่องเที่ยวธรรมชาติ และชูจุดเด่นของทรัพยากรในพื้นที่ที่มีอยู่ จนเกิดเป็นอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนค่ะ
การท่องเที่ยว Low Carbon ซึ่งก็เป็น แนวโน้มในเรื่องของการท่องเที่ยวในปัจจุบัน แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่ดี เพราะว่า เราเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ แล้วก็กระทบกับสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ทีเนี้ย กระบวนการที่เราลงมาทำร่วมกับชุมชนนะครับ แล้วก็บริษัทไทยเบฟ เราพูดคุยกับชุมชนในเรื่องของการทำในเรื่องของกิจกรรม ตั้งแต่การรับนักท่องเที่ยว เราให้นักท่องเที่ยวจอดรถอีกฝั่งหนึ่งของสะพานคอยร้อยปี เพื่อที่จะว่าให้ลดการใช้คาร์บอนนะครับ ให้นักท่องเที่ยวมีสองทางเลือกก็คือจะเดินชม บรรยากาศเข้ามาในเกาะโดยสะพานเนี่ยแค่ สามร้อยสี่สิบห้า เมตร ก็เดินชมบรรยากาศได้สบายๆ หรือจะใช้บริการของรถโชเล่ของทีมท่องเที่ยวโดยชุมชนไอ้ตรงนี้ครับจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มการท่องเที่ยวแล้ว ก็เป็นกระบวนการลดคาร์บอนที่เราให้จอดรถจากนอกเกาะ ครับ รวมถึงในเรื่องของกิจกรรม ถ้าถึงทางด้านอาหารเนี่ยชุมชนเราก็ใช้เศษไม้ใช้ถ่านในพื้นที่เอามาหุงหาอาหารไม่ได้ใช้เตาแก๊ส นะครับ อะไรที่เราจัดการตรงนี้ได้ เราก็พยายามใช้ คาร์บอนให้น้อยที่สุด นอกจากในเรื่องของการรบกวนสิ่งแวดล้อมที่ให้น้อยแล้ว เรายังมีการในเรื่องของอนุรักษ์ด้วย เราเป็นชุมชนประมงชายฝั่ง เราไม่ใช่จับแล้วมาแปรรูปจับแล้วมาขายอย่างเดียว แต่เรายังมีในเรื่องของกิจกรรมบ้านปลา เพื่อให้เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลาในพื้นที่ เพื่อความอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ต่อไป นะครับ มันจะเป็นความยั่งยืนต่อคนในชุมชนของลูกหลานในชุมชนนะครับ ที่ว่าต่อไปอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ก็จะมีสัตว์น้ำให้เขาจับได้ หรือคนภายนอก ก็ยังมีปลากุเลาเค็มที่อร่อยได้กินอยู่ครับ
อีกหนึ่งพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะ ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า และก็เป็นอีกพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ติดกับประเทศมาเลเซีย ด้วยทรัพยากรท้องทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้มีเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว เข้ามามีบทบาทต่อวิถีชีวิตของชาวเกาะยาว โดยอาศัยต้นทุนเดิมอย่างทรัพยากรสัตว์น้ำ สภาพอากาศ และสิ่งแวดล้อมของชุมชน มาต่อยอดจนเกิดเป็นอาชีพ และรายได้กับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ท่องเที่ยว Low Carbon กระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ต่อไปค่ะ การสร้างความยั่งยืนตั้งแต่ฐานรากช่วยเกิดการพัฒนาชุมชนอย่างเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเอง หมายถึงการคืนกำไรให้กับสังคม
คุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนต้นแบบค่ะชุมชนที่มีเรื่องราวทรงคุณค่านะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นเกาะที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยแล้วก็รวมไปถึงชายฝั่งทะเลของประเทศมาเลเซียค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีเรื่องราวดีๆแล้วก็รวมไปถึงนำทรัพยากรที่อยู่ในพื้นที่มาต่อให้เกิดประโยชน์นั่นก็คือในเรื่องของอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่แห่งนี้ค่ะครั้งต่อไปนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบเรื่องราวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้านะคะวันนี้ค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีเรื่องราวทรงคุณค่านั่นก็คือชุมชนเกาะยาวในพื้นที่ของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ